แก๊งมิจฉาชีพทุกวันนี้ก็จะต้องงัดสารพัดวิธีมาทำให้เหยื่อเชื่อ
อืม
แล้วก็หลงโอนเงินให้อย่างกรณีนี้คุณครูสาวบอกมันแนบเนียนมากอาจจะเป็นมุกเก่าในสายตาหลายๆท่านแต่สำหรับคุณครูท่านนี้บอกฉันเชื่อสนิทใจเลยอันนี้เป็นวิดีโอที่เอามาให้ดูตำรวจเก๊คุณผู้ชมคือตำรวจปลอม
ฮะ
แต่งตัวให้เหมือนตัดผงตัดผมเนี่ยแล้วก็เหมือนกับหมุนกล้องให้ดูด้วยว่านี่มันเหมือนกับสภ.เหมือนกับโรงพักจริงๆนี่คือสภ.เมืองนครสวรรค์นะนี่
อ๋อ โอ๊ย
เออ
ก็วิดีโอคอลอยู่หน้าโรงพักเลย
คือไหมล่ะคือไหม
อืม
มันคือ
มันก็น่าเชื่อเนาะ
อ้าวอย่างเงี้ยแล้วคุณครูท่านนี้คือนางสาวพรนภาอายุ ยี่สิบเก้า ปีอยู่ที่อุทัยธานีบอกเมื่อ เจ็ด สิงหาคม เริ่มแรกบอกมันเริ่มเรื่องจากฝ่ายกฎหมายของค่ายโทรศัพท์มือถือติดต่อเข้ามา
และตอนที่เขาปรับกล้องว่า
บอก คุณครูชื่อนางสาวพรนภานามสกุลนี้ใช่หรือไม่อย่างไร
สภ. นครสวรรค์นะ คือเราเงยหน้าไปหาเด็ก
ท่าน โดนนำชื่อไปเปิดบัญชีที่นครสวรรค์แนะนำให้ท่านแจ้งความถ้าท่านไม่อยากมีความผิดไปด้วย ไม่นานมีตำรวจจากโทรศัพท์แจ้งมาบอกคุณครู พัวพันกับยาเสพติด สองแสน เม็ด
โอ้โฮ
แอดไลน์มาหน่อยแล้วก็วิดีโอคอลให้เธอยืนยันตัวตนส่งเอกสารข้อมูลทะเบียนราษฎร คนที่เธอไปพัวพันให้ดูบัญชีของกลางที่จับกุมได้นี่มีตราคุดข้างบนมีปั๊มตราสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อย
อืม
มีไปจนถึงคำสั่งศาล ว่าครูเนี่ยมีความผิดเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับคนที่เขาทำความผิด
อืม
ตกใจไหมตกใจ
แล้วยังไม่พอนะคะ ให้เธอเนี่ยคุยกับมิจฉาชีพที่อ้างว่าเป็นผู้กำกับการ หลอกว่าเธอจะถูกดำเนินคดีฟอกเงินและคดียาเสพติด เตรียมเงินหลักทรัพย์มาเลย หนึ่งแสน บาทเพื่อประกันตัว และย้ำว่าคุณอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
อืม
ทำยังไงอ่ะครูก็เครียดนะคุณผู้ชม
เงินมีติดบัญชีน่าสงสารมาก
เจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์
อ้าว
ต้องไปยืมเงินจากเพื่อนครู หนึ่งหมื่น บาท โอนให้หมดนะ โอนไปหนึ่งหมื่นเจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ
อ๋อ
เอะใจนิดนึง ถามตำรวจที่รู้จัก บอกเนี่ยเอกสารทั้งหมดเลย เลยรู้ว่าทั้งหมด
เออ
ปลอมค่ะ
พอไปไปปรึกษาเขาบอกโดนเขาแล้วโดนเขาแล้วพอตำรวจดูบอกใช่โดนจริง
อืม
ไม่ได้โดนศาลนะโดนอะไรโดนหลอก
ค่ะ
การโน้มน้าวของเขามันน่ากลัวมากจริงๆค่ะ เรากลัวแค่ว่าเราจะหลุดจากการเป็นข้าราชการ เพราะว่ากว่าจะมายืนตรงนี้ได้มันไม่ใช่ง่าย ๆ แล้วเราก็ทุ่มเทมากกับอาชีพนี้ แล้วก็ถ้าจะต้องมาเสียไปเพราะโดนเปิดบัญชีม้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็คิดว่ามันเสียเงินหมื่นนึงมันก็น่าจะคุ้มอะค่ะ ก็เลยหลวมตัวเชื่อไป ถ้า มิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ดูข่าวก็ช่วยคืนด้วยนะคะ จะได้เอาเงินไปคืนเพื่อนค่ะลำบากมากเลยค่ะ
เมื่อก่อนมีแต่ที่เราคุยกันว่าเป็นห้องห้องตำรวจเนาะเดี๋ยวให้ดูม้วนหนึ่งอีกทีหนึ่งได้ไหม
เออ ที่มันมี background อะเนาะ
ไอ้อันนี้ไม่เคยเห็นไอ้นี้ไม่เคยเห็น
นั่งอยู่แบบแบบ อืม
ไอ้อย่างเงี้ยไม่เคยเห็น
ไปอยู่หน้าโรงพักจริงๆพี่กิตแล้วมีบางช่วงบางตอนอ่ะเขาไปเคาะประตูห้องทำงานจริงๆเลยด้วยนะ
แล้วใครจะไม่เชื่อ
เหมือนกับว่าเป็นตำรวจในนั้นจริงๆอ่ะ
ปกติที่เราบอกอะเป็นห้องทำงานข้างบนมีหิ้งพระทำตัวเหมือนเป็นห้องผู้กำกับการ
เออ
อันนี้มามุกใหม่ไปโรงพักจริงๆและไอ้นี่เป็นใครอ่ะ หรือเป็นตำรวจจริงๆคนที่เห็นอ่ะและเข้าไปในโรงพักได้ยังไงอ่ะทำไมไม่จับอ่ะ
อืม
สงสัยเหมือนกันเดินเข้าไปเคาะอะไรห้องเขาด้วยเนี่ย
เฮ้ยอันนี้มุกใหม่ไม่เคยเห็นมันแนบเนียนขนาดนี้เป็นเราเราก็เชื่อถูกไหม
เออ ใช่
ผู้กำกับมาเองอ่ะ
ใช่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 
เออเอาเอานั้นฝากผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ คือไปถามท่านอ่ะให้ผู้สื่อข่าวไปถามท่านก็บอกยืนยันเหมือนเดิมตำรวจไม่ add ไลน์นะครับ ยกเว้นไปคุยเรื่องส่วนตัวนะอันนั้นคนละเรื่องกันนะไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับคดีกับการงานนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่าอ่า
ถ้า add ไลน์ไปจีบหญิงอีกเรื่องนึงนะอันนั้นไม่เป็นไร อันนี้หมายถึงถ้าเรื่องทางคดีจะติดต่อผู้ต้องหาทำบันทึกประวัติคุณโดนหมายจับหมายเรียกไม่มี add ไลน์ไปวิดีโอคอลคุยนะ
ไม่มี ใช่
ตำรวจก็งานเยอะแยะยุ่งยากวุ่นวาย
โอ
ไม่มาแบ้บนี้ก็เตือนภัยกันหน่อยก็เนี่ย
น่ากลัว
อย่าต้องรอบคอบอะเงินแล้วไปยืมเพื่อนมาอีกอะ
แบบเนี้ย ตัวเองอะมีเจ็ดบาทไปยืมเพื่อนมาแล้วถ้าเป็นตำรวจจริงก็จะไม่มีการให้โอนเงินอะไรไปตรวจสอบยินยอมความบริสุทธิ์อันนี้ไม่มี
น่าสงสารคุณครูไทยเหมือนกันเนาะสะท้อนใจนะมีเงินติดบัญชีเจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์
อุ้ย อ๋ออ่าใช่ค่ะ
เออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ